สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับเครื่องตัดหญ้า411นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า2จังหวะ ที่ใส่ใบ ตัดไม้นะครับ
อ้าวนี่มันสัตว์เลยเหรอ
นะ10 นิ้ว
ยังไงวะ
นะครับ เครื่องตัดหญ้า411นะครับเราจะทำการสตาร์ทนะครับเปิดน้ำมันก่อนครับขั้นแรก ชึบ
มันตาขดเหรอ
เตรียมพร้อมนะครับ
เดี๋ยวดิ
ทีเดียวติดนะครับ หลังจากที่เราประกอบไว้วันนั้นวันนี้เรามาลอง test ตัดดูนะครับ
ก็
หลังจากที่เรา test การประกอบเครื่องไปครับนี่คือการลองตัดดูนะฮะ เครื่องนี้ก็ ฟิตเหมือนใหม่นะครับเสียงนี่เสียงเครื่องแน่นมาก ควันก็จะออกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เราต้องใส่ให้ มันเยอะเข้าไปครับ ครับผู้สาธิตนะครับเป็น พนักงานขับ เครื่องตัดหญ้าในบ้านนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาลองเทสเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ให้ดูนะครับเป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ ของเคนโตนะครับ ตัวนี้3แรงนะครับตัวนู้น น่าไม่แน่ใจว่ากี่แรงนะ โอ้เสียงดังครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้โดน น่าจะเป็น ต้นหญ้าต้นใหญ่ครับ อาจจะมีสะดุดบ้างนิดนึงตอน โดนต้นหญ้าใหญ่นะครับ
เอายาอะไรเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวรับเถอะ
นี่แม่ตัดเลย
ฮะ
ตัดเลย
<laughs> ฉลาด
นี่นะครับ ต่อไปเป็นเครื่องตัดหญ้าของเคนโตะ4จังหวะนะครับ3แรงนะครับ40 ซีซี
ร้อนจังวะ
ตัวนี้นะครับ ใส่ใบ เป็นใบตัดหญ้านะ อันนี้จำไม่ได้ว่ากี่นิ้วนะครับ นี่นะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
เข้าตาทีเดียวถือตัวเอง
แต่ลองดูดิจะสตาร์ทติดหรือเปล่า
โอ้ยแมงนักไป
<laughs> อันนี้เป็นสตาร์ทลานเบานะครับ แต่ว่าด้วยเครื่องที่มัน40
แมงนักที่หาย
ซีซีนะครับมันก็เลยหนักๆนะ
มาดิเดี๋ยวละ
โอเคครับเปิดเรียบร้อย ลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ติดนะครับทีเดียว ไหน ลองเร่งจากอันนี้ ลองเร่งสุดดูลองเร่งสุดดู ไปลองไปตัด คือรอบอยู่ที่ 3,200 รอบนะครับก็คือ พอดีแล้วแหละกับการตัดหญ้าอ่ะ เห็นไหมครับหญ้าสูงๆนี่ก็ตัดขาดนะครับแป๊บเดียว เครื่องนี้ประหยัดน้ำมันครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับเพราะว่าในราคา 2,250 บาทเนี่ยผมซื้อช่วงมันเป็นโปรด้วยนะมัน ก็เลยได้มาในราคานี้นะ ผมถือว่ามันโอเคนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า4จังหวะตัวนี้นะ เป็นไงครับ ดูครับผลงานการตัด ก็ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะต้นนี้ก็ใหญ่นะหญ้าเนี่ย เป็นตออย่างนี้ก็มีนะ เห็นไหม อันนี้เขา ไม่มีเสียงตกนะ โอเคครับ พอแล้ว นะครับ มีเถาวัลย์พันอยู่นะครับ ดับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า4จังหวะตัวนี้ ที่หลายๆคนได้ถามมานะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แอคหน่อยดิ
<laughs>